พารวยสวัสดีพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็วันเสาร์ล่ะพี่น้องวันเสาร์ที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของ เซียนมืดเนาะพี่น้องเป็นหยังคือว่ารัฐบาลไทยเพราะว่าของ เซียนมืดนี่เพิ่นมีทั้งลาว เพิ่นก็มีลาวพัฒนาให้นำเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งธันวา ของเซียนมืดน่ะเพิ่นให้สองกับเพิ่นให้ สองกับหนึ่งหนึ่งกับสองนี่เพิ่นมาเน้นที่สองพี่พี่น้อง มาเข้าตัวร่องแต่ว่า แต่ว่าจับคู่เพิ่นบัดเน้นให้ทั้งสองทั้งหนึ่งเด้ มันก็เข้ามันก็เข้าเด้พี่น้อง เข้าหนึ่งหกหกหนึ่งเด้ เพราะว่าเบิ่งเลขวินเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้เพิ่นบ่ได้ปักหลักว่าสิบหน่วยเด้ นี่เบิ่งสังเกตเลขวินเพิ่นมันมานำกันได้นี่ เลขวินของเพิ่น ก็คือหนึ่งสองก็คือห้าหกหกห้าสิก็มานำกันได้ แต่เพิ่นมาจับคู่ให้ก็คือเข้าหกหนึ่งหนึ่งหกเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของเซียนมือใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ เอฟ ซี ที่เบิ่งที่เพิ่นเบิ่งที่เพิ่นตามเพิ่นรู้อยู่แล้ว ของเซียนมือนะ แต่ว่าเลขวิ่งนั่นเข้าตัวร่องแต่จับคู่เข้าตัวเน้นเพราะว่าเพิ่นเน้นติดหนึ่งติดสองนะพี่น้องของเซียนมือ นะพี่น้องเฮาก็มาตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือโค้งสุดท้ายนี่ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแอดกับฟันหนึ่งก็คือเข่าหนึ่งลางเนาะพี่น้องเนาะแต่จับคู่นั่นบ่เข่า หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เก่ามันกลับหัว เนาะพี่น้องเนาะ ขั้นเก่ากลับหัวก็สิเข่าอยู่ แอดฟันโค้งสุดท้ายก็ได้ สายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังดอก เอฟ ซี พี่น้องคนใดสนใจเขากลุ่มกับเขาได้พี่น้องเขาฟรี บ่ได้เสียเงินเสียค่ำหยังดอกไอดีไลน์มาได้รถตามนี่ล่ะ ตามเบอร์นี่ เขาฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินหยัง เอามาเบิ่ง ของเซียนมืดกัน อันนี้เขาเบิ่งเอียงไปก่อนนะพี่น้องเด้อ สิบหกธันวาเด้อ สองห้าหกเจ็ด
เฮ้ยทำไมยื้อไข่แตกเนี่ย เออ ไข่บุแตก
เซียนมืด มาเบิ่งเลขวินมาเนี่ย เก้า ศูนย์ มานำกันได้ได้พี่น้องเก้ากับศูนย์ก็มานำกันได้ สอง สาม สี่อันนี้คือเลขวินของเพิ่นเด้อมานำกันได้ได้อพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์นี่ก็มานำกันได้ สี่สองก็มานำกันได้ วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้ เอาเขียนเอาว่าเป็นอย่างเก้ากับศูนย์ให้เก้าละพี่น้อง เก้ากับศูนย์คือเก่าศูนย์กับเก้าเก้ากับศูนย์คือเก้าตัวเดียวกัน มันสิมาศูนย์ซะบ่ แต่เพิ่นมาเน้นให้เก้าพี่ เสี้ยนมืดเพิ่นเน้นให้เก้าแล้วพี่น้องเด้อ หรือสิมาศูนย์ซะ งวดบางหนึ่งหันกับเพิ่นเน้นสองบ่มาที่มาตัวร่อง มาตัวร่องคือ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นก็ให้ศูนย์กับเก้าจังซี่หรือมันสิมาศูนย์ซะเนาะพี่น้องเนาะกับบ่แน่ที่เป็นไปได้หมด หรือสิมา บนศูนย์ล่างเก้ากับบ่แน่เด้ จับคู่ในศูนย์สอง ศูนย์สาม บ่แน่ได้อพี่น้องเด้อ ปลายปีค่าเลขกันมาต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ปลายปีเลขอาจจะมาต่ำกับบ่แน่เด้
ลองกินหมูกระทะ
เนาะพี่น้องเนาะ ปลายปีเลขอาจจะมาต่ำ เห็นบ่สามสอง สองหนึ่ง สี่สามมาต่ำเลขบ่ขึ้นสูง แต่ว่าเลขบัดมาเลข เลขบัดมาเลขพี่เลขน้องเนาะพี่น้องเนาะเลขมีแต่เลขพี่เลขน้องมันเลยสามงวด หกคู่ บ่หลายพี่น้องหกคู่พอดีพองามเด้ หกคู่ พี่น้องระวังเก้าศูนย์เด้อ พี่น้องระวังเด้อ
เรียน เรียน
ระวังเก้าศูนย์เลขวิ่งมันสิมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวเน้นเด้อพี่น้องบาดนี้เน้นเพิ่นเน้นติดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าเอ้ยเก้าเก้าหนึ่งว่าซ่านขอโทษขออภัยพี่น้อง เก้าสองเก้าสี่ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่นให้นี่ เพิ่นเน้นติดเก้าติดศูนย์นี่ก็เป็นตัวกันตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ
เลือกเขาเลือกอะไรวะ
ติดศูนย์นี่ ที่จริงแล้วเลขก็บ่ได้หลายคู่ที่พี่น้องเลข บนล่างนี่หกคู่
อาจารย์ไม่ที่เบิ่งอันบักดื้อ
พี่น้องเฮามักชอบตัวใดก็หา ซื้อลอตเตอรี่กัน ถ้าสีกันพี่น้องไก่งามเพราะขนขนงามเพราะแต่ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวนสิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เซียนมืด เลขวิ่นนี่เก้าศูนย์สองสามสี่ บนล่างวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นเก้าล่องศูนย์ระวังศูนย์เด้อพี่น้องเด้อระวังศูนย์เด้อ สามงวดแล้วเด้อเลขบ่มาสูงเลขมาต่ำ เลขบ่ไป สูงนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ สามสอง สองหนึ่ง สี่สามนะเลขบ่ไปฮอดแปดฮอดเก้าเด้พี่น้องเอ้ย แปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเห็นบ่มันบ่มามันมาเลขต่ำ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เพิ่นก็มาเน้นให้ที่เก้าสอง เก้าสี่ระวังเก้าศูนย์ ระวังเก้าศูนย์ เลขบ่หลายคู่พี่น้อง เห็นบ่ของเพิ่นก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นให้เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันงวดที่แล้วเพิ่นเน้นเทิงเงิน เทิงติดหนึ่งติดสองเห็นบ่เทิงติดสองติดหนึ่งเพิ่นเน้นให้เห็นบ่เพิ่นเน้นตัวเน้นของเพิ่น บัดงวดนี้บัดติดศูนย์เพิ่นบ่เน้นบัดนี้เพิ่นบ่เน้นแต่ติดเก้าอย่างเดียว ฟังแต่ว่า ให้ระวังเก้าเก้าศูนย์พร้อมพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเพิ่นเน้นติดเก้าอย่างเดียวเลยงวดนี้ ถ้าพี่น้องมักศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นี่ก็ จัดได้พี่น้อง เก้าศูนย์นี่ให้ระวัง พี่น้องให้ระวังเก้าศูนย์นี่ เอฟ ซี ปฏิว่า เลขมาต่ำเป็นหยังคือให้ระวังเก้าศูนย์ว่าเด้ เก้าศูนย์นี่มันหลายเด้มันสูงเด้เก้าสิบพุ่นเนาะพี่น้อง เอาก็ตามเพิ่นว่ามาเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อถ้ามักถ้าชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งกันสนับสนุนรัฐบาลเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฮะขอบคุณเซียนมืดหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม